สวัสดีค่ะฮัลโหลฮัลโหลมื้อนี้ยายเพ็ญเมียฝรั่งบ้านนอกมาทักทายพี่น้องกับเมนูส้มตำขัวจิ้งหรีดขัวดักแด้มาเด้อค่ะเด้อแซ่บๆนำกัน ก่อนอื่นยายเพ็ญก็กราบขอบคุณพี่น้องสุผู้สุคนนะคะเด้อที่ติดตามที่ให้กำลังใจยายเพ็ญเมียฝรั่งบ้านนอกเสมอมาเนาะค่ะฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งให้ยายเพ็ญเด้อค่ะยายเพ็ญสิมีกำลังใจเฮ็ดคลิปต่อไปเนาะค่ะขอบคุณหลายๆค่ะ ขัวจิ้งหรีด <laughs> ขัวดักแด้ มาเด้อค่ะเด้อ ยายเพ็ญน่ะขออนุญาต กิน จักคำสองคำก่อนเนาะค่ะเนาะยายเพ็ญมีเรื่องสิเว้าสู่ฟังอยู่ค่ะ กินจิ้งหรีด <laughs> มีแต่แม่ไข่ มีแต่โตอ้วน มื้อนี้ยายเพ็ญไปบ้านน้องสาวมา ไปเบิ่งเพิ่นเฮ็ด คอกควาย เอาไว้จั่งใดมีจั่งใด เพิ่นเฮ็ดแล้วใหม่เนาะค่ะเนาะเพิ่นก็เอาควายไปใส่คอกเพิ่นก็เอาของแม่มาใส่นำ บ่อยากให้แม่เลี้ยง ว่าแม่เฒ่าล่ะ เห็นแล้วก็คิดอยากเลี้ยงเด้อค่ะทุกคนนี่ <laughs> อยากเลี้ยงเป็นของเจ้าของ มันดีค่ะทุกคน ดักแด้ นี่ตัวใหญ่ ที่เห็นสมัยเป็นเด็กน้อย ไปนั่งเฝ้าหม้อนึ่ง หม้อนึ่งแม่ กำลังสาวหล่อ สาวดักแด้ ยายเพ็ญกับ หม้อนึ่งฮ้อนๆเนาะ หยิบ หยิบกิน หยิบกิน <laughs> ยายเพ็ญก็ขอขอบคุณทุกๆกำลังใจเด้อค่ะเด้อ ที่มาให้กำลังใจยายเพ็ญทุกๆคอมเมนต์เด้อค่ะ บ่ว่าจะอยู่ใกล้อยู่ไกล ขอบคุณหลายๆเด้อค่ะ มันค่ะทุกคน <laughs> นอนบ่หลับค่ะทุกคน ยายเพ็ญนอนบ่หลับ นอนบ่หลับหลายคืนแล้ว บีบก่อนเนาะค่ะเนาะ ยายเพ็ญน่ะ มีเรื่องสิเว้าสู่พี่สู่น้องฟังอยู่ เว้าถึงความเป็นไปมาชีวิตยายเพ็ญเนาะค่ะเนาะ ก็มี พี่น้องหลายๆยังเป็นห่วงเป็นใยยายเพ็ญ ก็อยากสิ ฮู้ว่า ชีวิตยายเพ็ญเนี่ยเป็นไปมาจั่งใดอยู่เนาะค่ะเนาะ เพิ่นก็ถ้าฟังอยู่ก็มีหลายเนาะค่ะ ยายเพ็ญน่ะ บ่ได้โทรไปหาสามียายเพ็ญ ยายเพ็ญน่ะ พยายามค่ะทุกคนพยายามที่ใจแข็ง พยายามที่จะเป็นคนเข้มแข็งค่ะ ทั้งๆที่ก็ อยากโทรอยากโทรเลยค่ะทุกคน มื้อคืนก็เกือบเลยค่ะทุกคนทุกคนเกือบเลยค่ะ ใจแข็งไว้ อยากรู้ว่าสามียายเพ็ญน่ะจะโทรมาหายายเพ็ญบ่เนาะค่ะ คิดฮอดยายเพ็ญบ่ ยายเพ็ญก็สิเว้า ที่ยายเพ็ญเว้าทิ้งไว้ตั้งแต่คลิปก่อนเนาะค่ะเนาะคลิปถัดจากเมื่อวานเนาะค่ะ ที่ยายเพ็ญเว้าว่า ถ้ายายเพ็ญขายรถออก หรือขายสิ่งของที่เป็นเงินสามียายเพ็ญเป็นคนซื้อ ยายเพ็ญก็ย้านเนาะ ย้านว่าสามียายเพ็ญน่ะ เครียดให้ยายเพ็ญ ฟ้องร้อง ประมาณนี้แหละค่ะ ถ้ารถออกก็บ่กล้า ก็เลยคิดเด้อค่ะทุกคน คิด ตัดสินใจก็ว่าสิขายสมบัติเจ้าของ ที่ยายเพ็ญหาได้เนาะค่ะเนาะด้วยน้ำพักน้ำแรงยายเพ็ญเองตั้งแต่สมัยยายเพ็ญเป็นสาวเย็บผ้า ซื้อที่แปลงนี้ไว้ สมัยนั้น มันก็แพงในสมัยนั้นค่ะทุกคนแต่ว่าคันมาเป็นสมัยนี้ก็ อีกราคาหนึ่งเนาะค่ะเนาะ ตัดสินใจสิเอาที่เจ้าของออกค่ะที่แปลงนี้ยายเพ็ญน่ะ ทั้งชีวิตยายเพ็ญเลยเลยค่ะทุกคน ที่ยายเพ็ญน่ะเก็บหอมรอมริบยายเพ็ญน่ะ13 ปีเย็บผ้าเลยค่ะทุกคนเก็บเล็กผสมน้อยใส่เสียส่งให้แม่บ้างเก็บบ้าง ก็ตัดสินใจจะขายแล้วค่ะทุกคนก็เสียดาย ก็คุย กับ พี่น้องยายเพ็ญเนาะค่ะเนาะเพิ่นอยากได้ก็มี ก็คุยราคากันเป็นเกินไว้แล้วค่ะ ก็สิขายเอามาแก้ ปัญหาในช่วงนี้ก่อนค่ะทุกคน เพราะว่ายายเพ็ญน่ะ มีภาระต้องใช้หลายอย่างหลายแนวเนาะค่ะเนาะ ตั้งหลักยังบ่ทันได้ ก็สิขายแก้ขัดก่อน คิดหลายค่ะทุกคนเนาะ <laughs> นอนบ่หลับคิดหลายอย่างหลายแนว ถ้ามันเหลือ ยายเพ็ญก็ว่าอยาก ส่วนหนึ่งเนาะค่ะเนาะ ก็อยากสิไปซื้อ ควายมาเลี้ยงจักสองตัวนี่แหละค่ะอยากเลี้ยงควายไปเห็นของน้องสาวก็อยากเลี้ยงนะคะทุกคนทีนี้ ก็ว่าอยากซื้อจักสองตัวเนาะค่ะเนาะ พอได้เลี้ยงพอได้มีแนวเฮ็ด เฮ็ดให้บ่คิดฟุ้งซ่านนะคะ คิดจั่งซี้ล่ะค่ะ เพราะว่าเฮาสิไปทางใดไกลๆก็บ่มีคนอยู่เฮือนให้ค่ะทุกคน ยายเพ็ญน่ะสิไปเฮ็ดการเฮ็ดงานอยู่ทางใดไกลๆเนี่ยก็บ่กล้าไป ก็คิดคือกันล่ะค่ะว่า <laughs> ถ้าขายสมบัติแล้วเนาะค่ะเนาะ ก็คิด ย้านคนก็สิว่ายายเพ็ญเนาะ ได้ผัวฝรั่งอย่างดี ก็ได้ขายสมบัติกิน คิดอยู่เด้อค่ะทุกคน <laughs> แต่ว่าก็เฮ็ดจั่งใดได้เนาะค่ะเนาะ ก็ต้อง ถ้ามีเพิ่นบอกมาจั่งซั้น ยายเพ็ญก็ต้องทำใจล่ะค่ะ ก็คิดหลายอย่างหลายแนวอยู่ค่ะ เตรียมพร้อม เตรียมพร้อมว่าสิเป็นแม่ฮ้างรอบสองแล้วค่ะทุกคน <laughs> ออกมาแล้วก็น้ำตาสิไหลเลยค่ะทุกคน ยายเพ็ญน้ำตาอยู่มอๆเลยค่ะทุกคน ยายเพ็ญก็คิดว่ามันเป็นทางออกที่ดีแล้วค่ะ เพราะว่าสิเป็นนาที่ยายเพ็ญน่ะถ่ายให้พี่น้องเบิ่ง ก็เป็นของสามียายเพ็ญซื้อเนาะค่ะเนาะ มันบ่แม่นของยายเพ็ญซื้อ ของยายเพ็ญน่ะมีชิ้นเดียวนี่แหละค่ะ ที่หวงแหนคักเลยค่ะทุกคน <laughs> แต่จำเป็นก็สิได้เอาออก ยายเพ็ญก็มาเว้าเรื่องราวชีวิตเจ้าของให้ฟังเนาะค่ะเนาะ มาทักทายกับนี่แหละค่ะ บอกแล้วอยากสิกินส้มตำ เริ่มแรกบ่กล้ากินส้มตำเลยค่ะทุกคน ย้านเผ็ด ย้านอันนี้เนาะค่ะเนาะ กินแมงกิหลีดไปซะก่อน <laughs> คลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ซะก่อนเนาะค่ะ ยายเพ็ญน่ะก็อยากสิเว้ายาวอยู่ดอกค่ะ แต่ว่าคลิปก็สิยาวเนาะค่ะเนาะ เพราะว่าคลิปของยายเพ็ญลางเทื่อยายเพ็ญก็เว้าเพลินหลายก็คลิปยาว <laughs> คลิปยาวเนี่ยทุกคลิปเนาะค่ะ นี่แหละค่ะ ยายเพ็ญน่ะตัดสินใจดีแล้วค่ะ จะเอาออก จะขายเนาะค่ะเนาะ แต่ซั่นก็ มันก็บ่มีเงินเข้ามาเนาะค่ะ ว่าสามียายเพ็ญก็ให้ก้อนสุดท้ายน่ะมันก็จะหมดแล้วค่ะทุกคน ร่อยหรอร่อยหรอลงคักแล้วค่ะ คลิปนี้ก็ยายเพ็ญก็ขอให้พี่น้องสุผู้สุคนรักษาสุขภาพเด้อค่ะเด้อ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ ก็ขอให้มีแต่ความสุขค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย